มินิ yellow van หนุ่มยูทูบเบอร์นักเดินทางท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติไปกับรถมินิแวนคู่ใจความสุขที่เติมเต็มฝันใครหลายคน ก็ต้องบอกไว้เลยว่าได้ไปเจอในฟีดของช่อง YouTube นี้โดยบังเอิญ และประทับใจการนำเสนอการท่องเที่ยวสไตล์เชิงธรรมชาติ รถแคมปิ้ง ไปตามที่ต่างๆแหล่งท่องเที่ยวในไทย เมื่อคุณได้เข้าไปสัมผัสแล้ว คุณอาจจะหลงรักชายผู้นี้อีกคนก็เป็นได้ เนื้อหาของช่องก็จะเป็นการเดินทางไปตามแหล่งท่องเที่ยวสถานที่ที่ได้อนุญาตให้รถสามารถตั้งแคมป์พักแรมได้ตามที่ต่างๆ ด้วยความที่มีชื่อช่องว่า มินิ yellow van รถของเขาจะมาในธีมสีเหลืองน่ารัก เป็นรถตู้มินิแวนเล็กกระทัดรัด ยี่ห้อ Mitsubishi แอล สามร้อย รุ่นปีน่าจะประมาณปี หนึ่งเก้าเก้าสอง หนึ่งเก้าเก้าสาม แต่ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ครบครันไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายที่อยู่ภายในรถ ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหน ก็สามารถพักค้างอ้างแรมได้เลย มีทั้งอาทิที่นอนพับเก็บได้ สุขภัณฑ์เคลื่อนที่ที่ได้ติดตั้งไว้ในรถ ม่านอาบน้ำข้างรถ ซึ่งบรรทุกน้ำประมาณ สามสิบ ลิตรไว้บนและวางบนหลังคา มีห้องครัวภายในรถอีกด้วย แต่ก็พองบอกว่าอุปกรณ์ของเขาไม่ได้แพงหรูหราแต่เขาเน้นการใช้งาน หาซื้อได้ตามร้านทั่วไป เน้นการดัดแปลงปรับใช้ ดี ไอ วาย ให้เกิดประโยชน์มากกว่า ซึ่งต้องบอกได้เลยว่าเขาออกแบบพื้นที่ใช้สอยในรถได้ดีเลยทีเดียวใช้ประโยชน์ได้อย่างครบครันและลงตัว เขามักจะทำอาหารกินเอง วัตถุดิบง่ายๆหาซื้อได้ตามท้องตลาด มาประกอบอาหารในรถ ซึ่งมักจะเป็นไฮไลท์ของคลิปแต่ละตอนของเขาเสมอ รวมไปถึงการพาไปชมวิวทิวทัศน์อันสวยงาม ทั้งยามกลางวัน และยามค่ำคืน และอีกหนึ่งไฮไลท์ของคลิป คือ ลุ้นการเดินทางผจญภัยไปกับเขา ในการฟันฝ่าอุปสรรค ในการเดินทางไปกับรถตู้มินิแวนของเขา ด้วยรถ Mitsubishi แอล สามร้อย ของเขานั้นเป็นรถเครื่องเล็ก ขับเคลื่อนสองล้อ ในการขับขึ้นเขานั้นมักจะยากลำบาก แต่เขาก็มักจะใช้วิธีการติดต่อพี่ๆในพื้นที่ในการนำรถไถมาลากขึ้นไป ซึ่งต้องบอกเลยว่าลุ้นๆตื่นเต้นเล็กน้อยกันเลย ทีเดียวว่าจะไปถึงจุดหมายปลายทางได้หรือไม่ เขาจะวางแผนการเดินทางก่อนเสมอว่า สถานที่ที่เขาจะไปแคมปิ้งนั้น อนุญาตให้สามารถจอดรถนอนได้หรือไม่ และอีกสิ่งที่น่าประทับใจ และเป็นความน่ารักของช่องนี้นั่นก็คือ เมื่อเขาได้ไปพักสถานที่แห่งใดก็ตามนั้น ก่อนเดินทางกลับเขามักจะเดินเก็บขยะบริเวณรอบๆที่ถูกผู้คนทิ้งเอาไว้ เก็บกลับไปเพื่อเอาไปทิ้งในถังขยะให้ถูกที่ถูกทางอยู่เสมอ ส่วนเศษอาหารที่เขาประกอบเอง หรือแม้แต่การล้างถ้วยจานชาม เขาก็จะล้างลงไปในสุขภัณฑ์เคลื่อนที่ในรถของเขาเสมอ ถ้าใครได้ติดตามก็จะเพลิดเพลินไปกับการเดินทางของเขา เหมือนเราได้นั่งรถไปเที่ยวกับเขาเลยก็ว่าได้ ซึ่งเชื่อแน่ว่ามันเป็นความสุขที่ดูเรียบง่าย ที่มาเติมเต็มความฝันของใครหลายคนเลยทีเดียว ที่อยากจะได้ท่องเที่ยวแบบนี้สักครั้งในชีวิต กับการดื่มด่ำกับธรรมชาติ และอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างลงตัวด้วย และช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมไปในขณะเดียวกัน สามารถเพลิดเพลินไปกับการเดินทางท่องเที่ยวของเขาได้ที่ช่อง YouTube มินิ yellow van